พระเยซูทรงตอบว่าของของซีซาร์จงถวายแด่ซีซาร์และของของพระเจ้าจงถวายแด่พระเจ้า สวัสดีครับ <coughs> ผมเป็นมิชชันนารีเกาหลี ชื่อBanseokLeeกำลังรับใช้ Campus Mission ที่กรุงเทพอยู่ และออกอากาศทีวีข่าวประเสริฐ เพื่อนิสิตนักศึกษาและประชาชนไทย ให้กลับใจเชื่อใหม่เชื่อพระเยซู และได้รับความรอด แล้วก็เติบโตขึ้นเป็นสาวกที่ดีของพระเยซูด้วย หัวข้อพระวจนะของวันนี้คือของของซีซาร์จงถวายแด่ซีซาร์ และของของพระเจ้า จงถวายแด่พระเจ้า ข้อจดจำนั้นมาระโกบทที่12ข้อที่17พระเยซูจึงตรัสกับพวกเขาว่า ของของซีซาร์ จงถวายแด่ซีซาร์ และของของพระเจ้า จงถวายแด่พระเจ้า พวกเขาก็ประหลาดใจ ในพระองค์อย่างยิ่ง เมื่อผมเป็นนักเรียนม.ปลาย เคยเห็นประโยคนี้โดยบังเอิญ คือของของซีซาร์จงถวายแด่ซีซาร์ ของของพระเจ้า จงถวายแด่พระเจ้า ซึ่งตอนนั้น ผมไม่ใช่เป็นคริสเตียน แต่ประโยคนี้ มันชื่อเสียงมากก็เลยแม้แต่ยังไม่ได้รู้จักพระเยซู แต่เมื่อผมยังเป็นนักเรียนอยู่ ก็ทราบประโยคนี้นะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่า สติปัญญาของพระเยซู สุดยอด มากน้อยแค่ไหนในสมัยของพระเยซู อิสราเอลเป็นเมืองขึ้นของจักรวรรดิโรมัน ก่อนหน้านั้นพวกเขาเคย ตกเป็นเชลยของ ประเทศบาบิโลนด้วย อย่างไรก็ตาม พวกเขามีภาคภูมิใจที่ได้เป็นลูกหลานของอับราฮัมซึ่งเป็นบรรพบุรุษของความเชื่อ ก็เลยพวกเขาไม่ยอมเป็นอาณานิคมของโรมพยายามที่จะเป็นเอกราชจากโรมโดยกบฏ ซึ่งผู้ที่กบฏต่อรัฐบาลโรม ก็ต้องโดนโทษหนักโดยถูกตรึงไม้กางเขนในสภาพการเมืองเช่นนี้การส่งส่วยให้ซีซ่านั้นเป็นเรื่องใหญ่ และ ค่อนข้างซีเรียสสำหรับคนยิวเพราะว่าพวกเขาไม่ยอมเป็นประชาชนของโรมใช่ไหมครับดังนั้นคนยิวส่วนใหญ่ไม่อยากส่งส่วยให้ซีซ่าแต่ไม่เสียก็ไม่ได้เพราะว่ารัฐบาลก็มีอำนาจ หากไม่ยอมต้องถูกลงโทษ พวกเขาจึงรังเกียจพวกคนเก็บภาษี ซึ่งถือว่าเป็นคนทรยศชาติ อย่างไรก็ตาม ผู้ที่ไม่ยอมรับพระเยซูเป็นพระคริสต์คือพวกฟาริสีและพวกเฮโรดหาโอกาสที่จะ ฟ้องแล้วก็จับพระเยซู เพื่อที่จะฆ่าพระองค์เสีย แล้วในครั้งนี้พวกเขามาหาพระเยซูโดยทูลถามเรื่องเสียภาษีให้แก่ซีซาร์ ซึ่ง ในคำถามนี้ มีกับดัก ไม่ว่าจะให้จ่ายหรือไม่ให้จ่าย พวกเขาเตรียมพร้อมฟ้องพระเยซูได้ หากพระเยซูตอบว่า ควรส่งส่วยแก่ซีซาร์ เพราะว่าอิสราเอลเป็นเมืองขึ้น ถ้าอย่างนั้นชาวอิสราเอลทุกคนหันหลังพระเยซู ไม่มีใครยอมรับพระเยซูเป็นพระคริสต์ เป็นผู้ที่ทรยศ เป็นพระผู้ช่วยให้รอดได้ยังไง ใช่ไหมครับ หากพระเยซูตรัสตอบว่า ไม่ต้องส่งส่วยแก่ซีซาร์ก็ถูกจับทันที เพราะเหมือนกบฏรัฐบาลโรม เป็นผู้ที่ยั่วยุประชาชน ไม่สนับสนุนรัฐบาลโรม ในกรณีเช่นนี้ พระเยซูทรงตอบว่ายังไงนะครับ ถูกต้องนะครับ ตามข้อจดจำของวันนี้ พระเยซูทรง ตอบว่า ของของซีซาร์จงถวายแด่ซีซาร์ และของของพระเจ้าจงถวายแด่พระเจ้า เมื่อพระเยซูตรัสตอบอย่างนี้ ผู้ที่ทดลองพระเยซูนะครับ มันพูดไม่ออก แล้วก็ประหลาดใจมาก เพราะว่าในคำตอบนี้ก็เต็มเปี่ยมสติปัญญาของพระเจ้า ไม่สามารถที่จะจับผิดได้ หากให้คะแนน คำตอบนี้ ก็ ให้ 100 คะแนนนะครับ เต็มๆ แสดงให้เห็นว่าพระเยซูทรงเต็มเปี่ยมสติปัญญาของพระเจ้า จากคำตอบของพระเยซูเราได้เรียนอะไรบ้างนะครับ ประการแรก เราต้องปฏิบัติหน้าที่ของเรา ในฐานะพลเมืองของประเทศชาติ โดยต้องจ่ายภาษีกับประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาษีที่เราจ่ายนั้นเพื่อตนเองนะ ให้รัฐบาลเลี้ยง พวกข้าราชการ ให้ป้องกัน และปรนนิบัติประชาชนนะครับ อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะ ประเทศชาติหรือผู้นำประเทศนั้น คือไม่ได้เกิดโดยบังเอิญ พระเจ้าต่างหาก ซึ่งได้ทรงเลือกพวกเขาให้เป็นผู้ปกครอง ซึ่งพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ควบคุมประวัติศาสตร์มนุษย์ แล้วตามยุค พระองค์ทรงปลูกสร้าง แต่ละประเทศ และแต่งตั้งผู้นำในอำนาจอธิปไตยของพระเจ้า เพราะฉะนั้นแม้ว่าพวกอิสราเอลอยู่ภายใต้อำนาจของโรม พวกเขาต้องยอมจ่ายภาษีให้แก่รัฐบาลโรม ประการที่สอง เราต้องถวายแด่พระเจ้า เรามาจากพระเจ้า พระเจ้าทรงเป็นพระผู้สร้างเรานะครับ เพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เรามีอยู่นั้นคือมาจากพระเจ้า ดังนั้นเราต้องทำยังไงนะครับ ต้องแสดงขอบคุณพระเจ้าใช่ไหมครับ ที่ได้ทรงประทานชีวิตและทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อ ให้เราดำรงชีวิต อย่างสบายได้ ต้องแสดงออกขอบคุณพระเจ้านะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้ายังใช้แต่ปากอย่างเดียวก็พอหรือเปล่า ก็ไม่เพียงพอนะครับ ก็อย่างที่พระเยซูเคยตรัสแล้วว่า ที่ใดมีทรัพย์ที่นั่นมีใจใช่ไหมครับ เมื่อเราถวายแด่พระเจ้า ก็เป็นหลักฐานว่าเราเชื่อพระเจ้า ซึ่งทรงเป็นเจ้าของชีวิตของเรา และเราขอบคุณพระเจ้าที่ได้ทรงประทานทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้เราดำรงชีวิตในโลกนี้ไม่ขัดสน ผู้ที่ไม่เชื่อ ไม่รู้จักพระเจ้า ก็ ขัดสนก็ได้ แต่ผู้ที่เชื่อในพระเจ้า และชิดสนิทกับพระเจ้า ก็ไม่เห็นมี ใครๆก็เป็นขอทาน เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงที่ดี พระเจ้าทรงเป็นแหล่งของพระพร อาเมน ท่านทั้งหลาย ถวายสิ่งใดแด่พระเจ้า ขอให้เราสละเวลาเพื่อไปคริสตจักร เพื่อฟัง พระวจนะของพระเจ้า เวลาก็มาจากพระเจ้า เดี๋ยวเราทราบว่า พระเจ้าทรงประทานพระบุตรองค์เดียว เพื่อไถ่บาปเรา จริงๆแล้วพระเจ้าทรงประทาน ทั้งหมดเพื่อเราทั้งหลาย อย่าคิดผิดว่า หากเราไปโบสถ์ก็มีอะไรก็ต้องถวายหรือเปล่า ความจริงแล้วสิ่งที่เราได้รับจากพระเจ้ามันเต็มเปี่ยมเลยนะ สิ่งที่เราถวายแด่พระเจ้านั้นเพียงแต่ 10 ลด คือ 1 ใน 10 ที่เราได้เท่านั้นเองนะครับ เมื่อเราดำเนินชีวิตโดยสละเวลาสละทรัพย์สมบัติของเรา เนื่องจากขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าทรงอวยพรชีวิตของท่านมากมายนะครับ ให้เป็น รวย ให้เป็นคนมีชื่อเสียง ซึ่งพระพรเหล่านี้ก็เป็นเล็กน้อยนะครับ หากเปรียบเทียบกับการไถ่บาป ได้สิทธิ์เป็นบุตรของพระเจ้า ซึ่งสามารถเข้าแผ่นดินของพระเจ้าได้ เชิญท่านทั้งหลายเปิดตาใจและกลับใจเชื่อพระเยซู แล้วสละเวลา เพื่อฟังคำเทศนาที่โบสถ์ แล้วความเชื่อของท่านทั้งหลายก็เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง พระเจ้าทรงอวยพร ผู้ที่ปรารถนาที่จะเรียนพระคัมภีร์ หรืออยากจะเข้าร่วมนมัสการ ก็ ทำได้นะครับ ถ้าอย่างนั้นผมจะแนะนำให้นะครับ